แปดพัน กิโลเท่านั้นเองนะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ออโต้นะคะ กล้องจากศูนย์นะคะ เป็นกล้องบันทึกเหตุการณ์นะ กล้องหน้านะคะเบาะปรับไฟฟ้านะคะ เซ็นเซอร์หลังก็มีนะคะ กล้องถอยมีนะคะ แม็กไลเนอร์สภาพดีมากเวอร์นะคะทุกคน ภายในบอกเลยว่าสวยสภาพดีมากนะคะ สภาพอย่างกับป้ายแดงเลย สวัสดีค่ะวันนี้เรามาอยู่กันที่เสน่ห์รถบ้านสองถนนซ่อมสร้างปทุมธานีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีรถเข้าใหม่นะคะ เป็นสี่ประตูนะคะ สวยๆเลยนะคะ เป็นตัวมิดด้วยนะ ทุกคนถ้าซื้อที่นี่ประหยัดไปมากกว่า สามแสน เลยนะคะ กับเจ้าคันนี้เลย Toyota Hilux Revo Prerunner ตัวมิดปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ คันนี้บอกเลยว่าสภาพเทียบเท่าป้ายแดงนะทุกคน สภาพโอเคมากกระจังหน้านี่เลยนะคะ เนียนๆเลย แล้วก็ข้างหน้ามีเซ็นเซอร์ด้วยนะคะ สองจุด ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ออโต้นะคะ สว่างใสๆเลยนะคะอันนี้ได้แม็กเดิมๆนะ จากโรงงานมีอันนี้มาด้วยคิ้วซุ้มล้อนะคะ กระจกพับไฟฟ้าแล้วก็มีคิ้วกันสาดมาให้ด้วยนะคะ ที่จับตรงนี้เป็นโครเมียมนะ เป็นสี่ประตูบอกเลยว่าคุ้มมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเม็ดอาร์กันก่อนนะคะอันนี้สีเดิมๆจากโรงงานนะ ไม่มีทำมาแน่นอนนะคะน็อตซอกประตูทุกตัวเนียนกริบนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะอ่าสวยๆเลยนี่เดิมๆจากโรงงานนะคะ ทุกคนด้านหน้าด้านข้างไม่มีชนมาแน่นอนนะคะ ของเราไม่มีรถย้อมแมว และได้รับการตรวจการรับรองมาแล้วนะคะ เห็นไหมชัดแจ๋วเลยสวยๆนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ เดี๋ยวเราให้ดูให้ดูนิดนึงนะคะอันนี้มีกล้องจากศูนย์นะคะ เป็นกล้องบันทึกเหตุการณ์นะ เป็นกล้องวิดีโอถ่ายวิดีโอนะคะ มีทั้งหน้าทั้งหลังเลย เดี๋ยวพาไปดูว่าใช้งานได้จริงนะคะอ่าท้ายของคันนี้ท้ายสวยๆเลยนะคะ ไม่มีชนมาแน่นอนนะคะ มีเซ็นเซอร์หน้าแล้วเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์หลังก็มีนะคะ มีกันชนด้วยเดี๋ยวเราดูช่วงล่างนิดนึงนะคะ ช่วงล่างเดิมสภาพดีนะคะ เดิมๆไม่มีตัดต่อตัดแต่งมาแน่นอนนะคะ ช่วงล่างโอเคนะคะ มียางไหลมาให้ครบนะคะ กล้องถอยมีนะคะ นี่แล้วก็แม็กไลเนอร์สภาพดีมากเวอร์นะคะ ทุกคนโอเคมากเลยนะ ตรงนี้น็อตไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยสวยๆคันนี้ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มนะคะ ในออปชั่นแบบนี้และซื้อที่นี่ประหยัดไปมากกว่า สามแสน เลยนะ โอเคเลยนะคะ ด้านนี้ก็เหมือนกันมาเดี๋ยวเรามาดูเม็ดอาร์คประตูนี้กันก่อนนะคะ เห็นไหมชัดแจ๋วเดิมๆโรงงานนะคะอ่าแล้วก็คันนี้ มีชุดเครื่องมือมาให้ครบเลยนะคะ นี่เลย ไปไปดูข้างหน้ากันต่อดีกว่าเราอ่าข้างหน้านะคะ นี่ประตูนี้อ่าอันนี้ได้เบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะทุกคนเบาะปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็เม็ดอาร์คของคันนี้อ่ะนี่เลย เดิมๆนะสวยๆเลยนะคะน็อตทุกตัวไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะคะสติกเกอร์มอกอะไรเอ่ยก็ยังอยู่ครบนะเดิมๆจากโรงงานไปเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อดีกว่า ภายในบอกเลยว่าสวยสภาพดีมากนะคะ สภาพอย่างกับป้ายแดงเลยกว้างๆเลยนะคะ ได้เบาะหนังสภาพดีไม่มีขาดนะเดิมๆจากโรงงานนะคะน่ะในนี้ได้เครื่องเล่นนะคะหน้าจอทัชสกรีนเชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี ได้ฟังเพลงได้นะคะ เกียร์ธรรมดาหกสปีดมีโหมดขับขี่ให้ด้วยสองโหมดพวงมาลัย multifunction นะคะคอนโซลด้านหน้าสภาพดีทุกคน สวยๆเลยด้านบนของคันนี้นะคะ เนียนๆเลยนะคะอ่าแล้วก็นี่ไฟติดทุกจุดนะคะ ไม่ต้องห่วงที่ใส่แว่นมี กระจกสองหน้ามีนะคะ กระจกด้านหน้าเป็นกระจกตัดแสงได้นะ แล้วก็อันนี้กล้องหน้านะคะกล้องหน้ารถอันนี้เป็นของของศูนย์เลยนะ เลขไมล์ของคันนี้นะคะ อยู่ที่ แปดพัน กิโลเท่านั้นเองนะคะ ทุกคนเช็คศูนย์ได้นะไม่น้อยมาก ไปดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่า ห้องเครื่องสวยมากทุกคนมาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ เครื่องเดิมฟิตไม่รั่วไม่ซึมสตาร์ทติดง่ายนะ ไปไปฟังเสียงห้องเครื่องกันเลย มาดูตัวคานกันต่อนะคะ คานเดิมๆจากโรงงานนะ ทุกคนสวยๆเลยนะคะ อันนี้คันเดิมๆเลยนะแล้วไม่มีการชนมาก่อนแน่นอนนะคะน็อตทุกตัวเนียนกริบนะคะ สวยๆเลยหนึ่งน็อตฝากระโปรง ไม่มีรอยประแจไม่มีรอยแกะเลยนะคะ ฝากระโปรงเดิมมีแผ่นกันความร้อนมาให้ด้วยนะคะ ทางเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวกับส่งถึงมือลูกค้าทุกคันค่ะ แล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์สูงสุดหนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลด้วยโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะภายในเดือนนี้นะคะ ลูกค้าที่ทักเพจเข้ามาเอาไปเลย หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้เฉพาะลูกค้าที่ทักเพจเข้ามาเท่านั้นนะคะสำหรับใครที่สนใจรถสวยๆ ออปชั่นเยอะๆแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาตามนี้ได้เลย หรือว่าทักเพจ Facebook ของเราเข้ามานะคะ ทางเรามีสี่เพจตามนี้เลย แล้วก็มีต่อสองช่องทางนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ ใครที่มีรถรุ่นไหนในใจหรือว่าสนใจรถรุ่นไหน สามารถคอมเมนต์หรือว่าทักเพจเข้ามาได้เลย อยากได้รถสวยตรงปกไม่ฉกตามาที่นี่เลยเสน่ห์รถบ้านสองบ๊ายบาย